มันบ่ดิบบ่ล่ะ
บอดีบอดีนี่ประมาณเนี้ยบอดีซุปค่ะ แต่บางเทื่อเขาเอาลงสามแผ่น มันกิน
น้องเมย์ห้ากะฮูท่านผู้ชมบ่เคยฮูจักเทื่อแบบว่าเขาต้องซื้อกาแฟกับเจ้าเนาะซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วก็จะมี Wi-Fi ให้แต่ว่าจะใช้ได้แต่ชั่วโมงเดียว
เนี่ย แมงกะพรุน
อ้าวจำเจียวผิด
ตัวนี้จะเป็นชุดเล็กค่ะ
ฟรีเหรอคะ
เป็นเมนูทานเพิ่มค่ะ
โอ้เมนูทานเพิ่มท่านผู้ชม น้องเมย์คิดว่าฟรีว่าจะหยิบเอาเลยขอบคุณค่ะ สบายดี Good morning สบายดีตอนเช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้กะเป็นตอนเช้าของน้องเมย์นะท่านผู้ชมเนาะตอน7โมงปลายเด้อตอนนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้น้องเมย์ก็ยังอยู่ในอุบลจังหวัดอุบลประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็เป็นเฮือนหรือว่าห้องแถวห้องเซาของพี่อิฟท่านผู้ชมเด้ออยู่ฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่ว่าจะได้ออกจาก ห้องเพิ่นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะจะได้เดินทางกลับประเทศลาวท่านผู้ชมเด้อแล้วก่อนจะกลับน้องเมย์ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ต่างๆก่อนเนาะเพิ่นจะพาไปเที่ยวบ่อนใดเด้สิก่อนกลับแล้วก็น้องเมย์ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ในห้องเพิ่นนี่ก็มีให้เช่าท่านผู้ชมถ้าผู้ใดอยู่แถวนี้หรือว่าจะมา เช่าแถวนี้สิก็ติดต่อมาหาเพิ่นได้ท่านผู้ชมก็จะมีเบอร์โทรนี่น้องเมย์ให้เบิ่งเด้อ เด้เบอร์โทรเพิ่นตามนี้เลยเด้อท่านผู้ชม มาเช่าได้รายเดือนน่ะหรือว่าจั่งใดสิก็โทรปรึกษาถามเพิ่นได้ท่านผู้ชมเด้อ สอบถามข้อมูลเพิ่นได้เนาะ เพิ่นก็สะดวกสบายขนาดเลยท่านผู้ชมแบบ ใหม่สะอาดแล้วก็มีเครื่องนอนท่านครบเนาะแล้วก็จะมีแอร์มีพัดลมมีทีวีหรือว่าโทรทัศน์เนาะบ้านน้องเมย์เอิ้นหรือว่าแล้วก็จะมีห้องน้ำท่านผู้ชมแบบเครื่องใช้แบบห้องน้ำ สิ่งอิหยังต่างๆอย่างนั้นก็แบบก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีอัน บ่อนล้างถ้วยแหละตัวน้องเมย์เว้านะบ่อนใส่ล้างถ้วยเก็บเครื่องเก็บของหั้นก็มีแล้วก็ น้ำอุ่นยังก็มีนะท่านผู้ชมแต่น้ำอุ่นน้ำเย็นยังก็มีกระจกยังก็มีสะดวกสบายขนาดเลยแล้วก็ขอบอกขอบใจพี่อีพีเอ็มไล่ที่ต้อนรับอย่างดีเด้อพาลิ้นพากินพาเที่ยวแล้วก็ให้ที่พักฟรีๆจังซี่เลยท่านผู้ชมใจดีขนาดเลยเนาะขอบอกขอบใจหลายเด้อเอ้ยอิฟเด้อถ้าว่าเบิ่งคลิปน้องเมย์อยู่ <laughs> เพิ่นใจดีหลายท่านผู้ชมโอเคตอนนี้น้องเมย์ก็จะย่างไปหากระเจ้าท่านผู้ชมเนาะจะไปเลือกส่ง ซื้อส่ง กับพี่อีฟกับเพิ่นนั่นแดเพิ่นมีส่งท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นเอาส่งมาแต่เกาหลีท่านผู้ชมมาวางขายเพิ่นมีแบรนด์ของเพิ่นเลยอีฟรียีนี่แหละท่านผู้ชม ซื้อเดียวเลยซื้อกับเพิ่นเลย YouTube นี่ก็ซื้อเดียวเพิ่นเลยเนาะ ก็จะเป็นส่งก็จะไปเลือกส่งท่านผู้ชมก่อนกับเลือกส่งจาก เพิ่นขายถูกเด้อท่านผู้ชมขายถูกเนาะเลือกส่งซื้อส่งให้เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางออกไปท่านผู้ชมเนาะน้องเมย์ไปกันเด้อ ก็จะมีอยู่ห้างอยู่ไสก็มีเบิดแล้วก็ ไลฟ์สดขายได้เนาะ นี่เรากำลังออกเดินทางไปแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะไปแวะพี่ตามหรือว่าไอตามก่อนเนาะตามอุบลท่านผู้ชม ในช่อง YouTube เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเด้อไปติดตามเพิ่นได้ เดี๋ยวเจอเพิ่นก่อนท่านผู้ชมเนาะเพิ่นรอเราอยู่
จ้าจ้า
โอเคท่านผู้ชมวันนี้น้องเมกะ ทีมงานเฮาท่านผู้ชมเนาะพากันมาลาไอ้ตามท่านผู้ชมเด้อที่ว่าเจอกันก่อนหน้านี้ถ้าท่านผู้ชมยังบ่ได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปเบิ่งได้เด้อว่าเฮาไปเที่ยวไสกินหยังแด่เนาะ
สบายดี เนี่ย
โดยมื้อนี้ไอ้ตามเพิ่นฝากเครื่องไปให้สาวลาวท่านผู้ชม
ฝากเครื่องให้สาวลาว
โดย
ฝากไปให้สาวลาวในเด้อ
โดยเขาก็เลยมา
น้องก็สิกลับลาวครับเพราะว่าก็แค่แน่อยู่ดอกคุยกับคุณอีฟเนาะให้คุณอีฟเพิ่นแวะมาเอาของ
โดย โดย
น้องเพิ่นน้องตาดำฝากกับน้องตาดำ
โดยโอเค
แม่น โอเคอ่ะ
เดี๋ยวเราไปมอบให้โดย ขอบใจเด้อวันนี้ได้เวลาลาแล้วเด้อวันนี้เด้อถ้ามีโอกาสจะมาอีกเด้อไอเด้อขอบอกขอบใจหลายที่เลี้ยงเข้า
บ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันบ่ว่าแต่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะเอาไว้มีโอกาสเราจังมาเจอกันใหม่ก็ได้เอาเป็นทีมงานเดียวกันนี่ล่ะทีมงานเรา
โดย โดย โดยโอเคบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากบ๊ายบายเอื้อยเด้อแล้วบ่อยู่ซำเนาะ
บ่อยู่
โดย
ไปเฮ็ดงาน
โดย
นี่สิออกไปเฮ็ดงานด้วยกันพี่ก็สิไปทำงานด้วยกัน
โดยบ๊ายบายโชคดีไอ
แวะแป๊บเดียว บ๊ายบาย
โอเคท่านผู้ชมและแล้วตอนนี้เราก็พากันมาห้างเซ็นทรัลนี่ท่านผู้ชมเด้อห้างเซ็นทรัลอีกแล้วที่ว่ามามื้อแรกก็มาเซ็นทรัลท่านเด้ท่านผู้ชม ก็จะมี FC มาเจออยู่นี่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเจอ FC แล้วก็จะกินนั่น กินหยัง ซาบูเพิ่นว่าเมื่อกี้น่ะกินซาบู มื้อนี้จะบ่งงอะไรท่านผู้ชมว่า ว่าอันเป็นหยังรถน่ะคลิปสุดแล้วท่านผู้ชมยังบ่ได้เบิ่งก็ไปเบิ่งได้เด้อคลิปสุดแล้วน้องเมย์งงแฮงไผสิบ่งงเนาะน้องเมย์บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบเฮาก็ขึ้นได้เลื่อนมาแล้วรถหั้นน่ะ มันคันบักใหญ่แล้วมันมาอยู่เทิงได้จังได๋อะนะน้องเมย์ก็งงแฮงนะเอาขึ้นได้เลื่อนขึ้นทางได้น้องเมย์บ่เข้าใจอะนะน้องเมย์ก็งงแฮงนั่นแหละมือมามือแรกอะนะแล้วก็น้องเมย์ก็ลงคลิปนั้นไปแล้วก็มี FC ก็มาคอยบอกน้องเมย์นะคะขอบใจทุกคนนะล่ะถ้าทุกคนบ่บอกน้องเมย์น้องเมย์ก็บ่ฮู้เนาะ ยังงงตลอดไปเลยแหละอันนี้ยังมีคนมาบอกมีท่านผู้ชมนี่แหละมาคอมเมนต์ให้น้องเมย์น้องเมย์ก็ดีใจเนาะได้อ่านหมดทุก คอมเมนต์หั่นน่ะอ่านหมดแล้วก็แบบโอ้มันจังซี่จังซี่จังซี่เนาะแล้วก็ดีใจหลายที่ทุกคนบอกน้องเมย์ท่านผู้ชมเด้อขอบใจหลายที่แนะนำแล้วก็บอกน้องเมย์เนาะถ้าท่านผู้ชมบ่บอกน้องเมย์ก็บ่มีให้บอกอะไรท่านผู้ชมเอ้ยน้องเมย์ก็บ่จัก ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังพาไปอันร้านกาแฟท่านผู้ชมไปเชื่อมเน็ต เนาะเพราะว่าน้องเมย์ตัดคลิปปะไว้แล้วน้องเมย์ลงคลิปแล้วมันบ่เต็มจ้าเถื่อท่านผู้ชมเน็ตบ่ได้เลยเนาะ เน็ตช้าแฮงแบบมันบ่ได้หั้นน่ะน้องเมย์ก็เลยว่า บอกอันเลยเพิ่นว่ามีบ่เน็ตแฮงอยู่บ่เอื้อยอยากปล่อยคลิปสิน่ะเอื้อยเพิ่นก็เลยแนะนำอยู่นี่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเมย์ ไปเชื่อมเน็ตแล้วก็ปล่อยคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อนเด้อเห็นบ่ที่น้องเมย์ลงคลิปช้ายังว่าเน็ตบ่ได้ท่านผู้ชม มือแรกมือที่สองว่าแฮงมือที่สามแล้วมันบ่แฮงเนาะเน็ตน่ะ หรือว่าเงินมันหมดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ห้าง โอ้เครื่องของเนาะหลายให้หลายว่าเนาะอันนั้นก็เป็นตาแบบอยากได้เบิดท่านผู้ชม คือสิแพงแม่นบ่ท่านผู้ชมแบบค่าเครื่องของอยู่ห้างจั่งซี้แม่นแพงแม่นบ่ท่านผู้ชม เก็บตังเก็บตังเก็บตังได้หลายแล้วจะมา ซื้อใหม่ท่านผู้ชมเนาะมีโอกาสได้มาเลาะอีก ถ้าได้มีโอกาสได้มาประเทศไทยอีก จะได้ซื้อเครื่องสวยๆงามๆสินค้าดีๆไว้ใช้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมกากำลังนั่งท่าแหละนี่อยู่ใน Amazon กับเจ้านี้เนาะ น้องเมห้ากับฮูท่านผู้ชมบ่เคยฮูจักเทื่อแบบว่าเขาต้องซื้อกาแฟกับเจ้าเนาะซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วก็เจ้าจะมี Wi-Fi ให้แต่ว่าจะใช้ได้แต่ชั่วโมงเดียว ก็เลยว่าคลิปนี้สิโหลดเต็มอยู่บ่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคลิปมันก็ขึ้นบ่ได้เต็มเทื่อหั้นน่ะลองเบิ่งว่าจะ1ชั่วโมงนี้จะทันบ่น้องเมย์ก็ต้องได้นั่งท่านี่เป็นชั่วโมงท่านผู้ชมเนาะเพื่อให้คลิปแล้วนะท่านผู้ชมเด้อให้บ่ทุ่มเทเพื่อท่านผู้ชมขนาดเลย ลงคลิป ต้องรอต้องรอเพราะเพิ่นกำหนดลิ้น Wi-Fi ชั่วโมงหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องเมย์ก็ท่าว่าคลิปนี้จะเต็มทัน1ชั่วโมงบ่ลุ้นลุ้นลุ้น ซูชิท่านผู้ชมชาบู นี่มากินชาบูชิ นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อค่ะจะมากินอยู่นี่เด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ้วนอ้วนไปหน่อย <laughs> พี่อีฟเมื่อกี้เพิ่นว่าอันนี้เอิ้นว่าโต๊ะบาร์บ่นี่
โต๊ะบาร์
อ๋อถ้าว่าโต๊ะแบบนั้นปิ้นหน้าใส่กันหั่นเด้ อันนั้นเอิ้นว่าโต๊ะหยัง
แบบนี้เรียกเป็นโต๊ะค่ะ แบบนี้เรียกแบบเป็นเคาน์เตอร์บาร์
อันนี้เคาน์เตอร์บาร์
อ๋ออันนั้นเรียกโต๊ะอันนี้เรียกเคาน์เตอร์บาร์โอ้ท่านผู้ชม
ต้อง ถามน้องที่ร้านนะคะพี่กิ๊ฟก็งงๆเหมือนกันโอเค
โดย ขอบใจ
ค่ะนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เบียร์น้องกินแล้วค่ะ
น้องน่าจะ
เดท่านผู้ชมเพิ่นจะให้มาเลือกน้ำท่านผู้ชม
กาแฟรอ
ก็จะมีน้ำ ชาบูซุป
ชาบูซุป
สุกี้ยากิโอ้ตัวนี้บ่แม่นน้ำเนาะ
เป็นน้ำจิ้มค่ะตัว
อ๋อแจ่วอันโอ้มีซ้ำน้ำเนาะเอ้ยเนาะ
มีสีน้ำค่ะ ตัวนี้มาใหม่เป็นซุปนมฮอกไกโด
โอ
ปาก้โดมเลย
ตัวได้แซ่บเอ้ย
วัดสว่างแล้วเหรอ
ตัวนี้เป็น original ค่ะ ตัวนี้ออกรสหวานเป็นซุปดำ
ตัวนี้ออกหวานเนาะ
ค่ะอันนี้ต้มยำเลย
ไอ้ต้มยำ
แล้วก็ตัวนี้เป็นซุปรสนม
แล้วรสชาติได้เอ่ย
เป็นเหมือนคาโบนาร่าค่ะ
อันออกหวานบ่ออกนม
เป็นนมเลยค่ะ
อ๋อออกนมด้วยน้องเมย์เอาตัวนี้ก็ได้
ได้ค่ะ ได้หนึ่งอย่าง
ตรง
โดยขอบคุณค่ะ เด้ท่านผู้ชมแจ่วเพิ่นเอามาให้ ว้าวท่านผู้ชม อาหารบักหลายอย่างเนาะ มีไข่ปลาหมึกมีผักมีเห็ดผักบงมีกุ้ง มีปลามีซี้น มีเต้าหู้มีมักอึกมักฟักมีเห็ดนั่นเห็ดนี่ ว้าวหลายอย่างขนาดเลย วันนี้ให้กินจุกๆไปเลยท่านผู้ชม นี่ดีใจเนาะได้มากินจังซี่ท่านผู้ชม บ่อนน้องเมย์อยู่บ่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อบ้านน้องเมย์บ่มีเด้อสิมาเลื่อนให้เลือกกินเต็มที่สิบ่มีท่านผู้ชม คักขนาดเนาะ อยากยกจังซี่ไปไว้ หมู่บ้านตัวเองเด้ แต่ท่านผู้ชมเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบ เฮ็ดสดๆจังซั่นเลยเนาะแบบว่าตักๆๆแล้วก็จับใส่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 เนาะ สะอาดสะอ้างขนาดเชฟเพิ่นก็แบบว่าใส่หมวกใส่เสื้ออิหยังจั่งซี้ถุงมือแบบดีนะท่านผู้ชมรวมๆแล้วดีสะอาดปลอดภัยดีเนาะ นี่ท่านผู้ชมโอ้น้ำหลายอันหลายแนวขนาดเนาะให้เลือก เบิ่ง จอก จอกอยู่ไส จอกอยู่ตรงไหนคะจอก ตรงนี้เพิ่นว่าขอบคุณค่ะ จอก น้ำแนวเลือกกินซ้ำสิกินนะผู้ชมบ่จักสิเอาน้ำหยังเลยเอาน้ำนี้ซะ น้ำส้ม มากมายท่านผู้ชม อันนี้ เป็นหยังนี่น้ำหวานบ่
อันนี้เป็น ฟู้ดสลัดค่ะ
ฟูดสลัด
ใช่ค่ะ
ฟูดสลัด เคยเห็นจากเถื่อ มันจะออกหวานแล้วคะ
ใช่ค่ะมันจะมีผลไม้อยู่ด้วยแล้วก็มีวุ้นมะพร้าวอยู่
อ๋อ โอ้มีงุ่นแล้วก็มีมักไม้เนาะขอบคุณค่ะ นี่ซูชิ เดี๋ยวน้องเมย์เอาน้ำไปไว้ก่อนท่านผู้ชมตอนนี้มือถือกองเลยเนาะ แล้วก็มาเอาจาน ท่านผู้ชมมาฮอดวันนี้แล้วน้องเมย์คิดเห็นเลย สมัยตะกี้น้องเมย์เคยมาเทื่อนึงเนาะ 4-5 ปีหลังแหละมี FC คนหนึ่ง เพิ่นมาคอมเมนต์น้องเมย์มื้อวานนี้น้องเมย์ห้าก็คิดพอ แม่ว่าน้องเมย์อันจังซี่เนาะ น้องเมย์ใส่แจ่วแล้วบัดนี้ละเพิ่นมาแล้วน้องเมย์ก็เลยว่าใส่แจ่วให้เพิ่นก่อนหั้นนะท่านผู้ชมแบบว่า ยินตักแจ่วให้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าประทับใจตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าน้องเมย์มีน้ำใจประทับใจตัวนี้แล้วเพิ่นก็เลยอัน ก็เลยว่าขอบใจน้องเมย์ยังแหละหลายปีแล้วที่น้องเมย์ตักให้เพิ่นตอนนั้น แล้วบัดนี้เรา เพิ่นถ้าก็มาคอมเมนต์เนาะว่า ขอบคุณจำผมได้ไหมคุณที่ตักอัน น้ำจิ้มให้ยังไงล่ะน้องเมย์ก็เลยมาคิดพอว่าโอ้ ยังมีคนจื้อน้องเมย์เนาะน้องเมย์ก็ดีใจดีใจหลายๆเด้อนี่มื้อนี้ก็ถือว่าน้องเมย์ได้ย้อนยุคท่านผู้ชมได้กลับมาอีกเทื่อแล้วเด้อนี่เด้อนี่มากิน ตั้งแต่ 4-5 ปีหลังพุ่นแหละบ่ได้มา ในฮอบ 4-5 ปีเนาะที่ว่าได้มา นี่ท่านผู้ชมน้องเมย์จะเลือกตัวนี้เนาะ โอ้กินแบบจุกๆไปเลยนี่ มีหลายอย่างขนาดเลยเนาะ คำใหญ่ๆแน่นๆจังซี่ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เพิ่นท่านผู้ชมแม่นหยังเด้ ข้าวสวยญี่ปุ่นเบิ่งข้าวญี่ปุ่นเป็นจั่งใด อ๋อ อันนี้แม่นหยัง โอ้ อะไร หอมจังเลยข้าวแกงกะหรี่ ต้นตำรับญี่ปุ่นโอ้ต้องซีมอันนี้ก็ต้องซีมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมน้องเมย์ตักมาแล้ว ตักข้าวเจ้าใส่กับเอานี่ราดหน้าเลย หอมขนาดเลยท่านผู้ชมตักอันนี้ปลา เกี๊ยวมีทอดนั่นทอดนี้ท่านผู้ชม แต่แนวน่าแซ่บ ต้องลองต้องลองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ได้มาสิจัดหนักจัดเต็ม ให้ส้มกับว่ามาไก่ให้ส้มกับว่ายากนะท่านผู้ชมเนาะ กินให้เต็มที่ ได้มาละบ่ฮู้ว่าได้สิได้มาอีกบ่ได้มาง่ายๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมาเป็นบุฟเฟ่ต์กินได้เต็มที่มื้อนี้น้องเมย์ขอจัดหนักเด้อ โอเคมาท่านผู้ชมและแล้วอาหารที่น้องเมย์ตักมาน้องเมย์ก็จะได้เวลากินละเด้อ บ่ฮู้สิกินหยังก่อนเลยเอามาหลายอย่างขนาด จัดหนักจัดเต็ม อันนี้มัน ข้าวราดหน้ากะหรี่ญี่ปุ่นค่ะผู้ชม แซ่บแซ่บ ต่อด้วยเกี๊ยว กุ้ง
เห็นแต่เสียนแบบนี้พี่อีฟเนื้อ
คือยังไงเนี่ย
อันนั้นจะเป็นเนื้องัว
งัว
ตีนงัว
แต่แซ่บ หยิบลงหม้อรัวๆเลยป่ะนี่ พี่หยิบอันนี้ไหมยังนี่
แมงกะพรุนหรือเปล่า
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนป่ะ เนี่ย แมงกะพรุน
อ้าวจำเจียวผิด
ชุดเล็กก็29ชุดใหญ่239ตัวนี้จะเป็นชุดเล็กค่ะลูกค้า
ฟรีเหรอคะ
เป็นเมนูทานเพิ่มค่ะ
โอ้เมนูทานเพิ่มนะผู้ชม <laughs> น้องเมย์คิดว่าฟรีว่าจะหยิบเอาเลยขอบคุณค่ะ ว้ายคิดว่าฟรีว่าจะหยิบเอาเลยนะ ว่าคักแท้คือว่ามาเสิร์ฟให้ถึงทีจังซีท่านผู้ชม ที่จริงมันเป็นค่ายเนาะ
เราต้องฟังดีๆนะน้องเมย์
จะได้ไปหยิบกินหยิบกินเนาะ
เราต้องฟังดีๆนะพี่อีฟเนาะ
ใช่ค่ะต้องฟังดีๆค่ะ
จึงเลยมาหยิบกินหยิบกินแล้วว่าอ้าวคิดตังมางงเลย อืม ถึกใจ ถึกใจแทโอทำผู้ชมไม่แต่หนาแซ่บๆคำใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ อืม
กินแบบนี้จะอร่อย พี่จะบอก
ล่าสุดน้องเมย์กินผิดบ่
บางคนน่ะแบบว่าคือแบบอยากกินเร็วใช่ไหมแบบเอาลงหม้อเลยอะไรเงี้ยเอาลงหม้อไปเลยแบบนี้ใช่ไหมมันจะนานเราต้องแบบว่า เอาลงไปจุ่มๆแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กินทีละชิ้นใช่ก็คือให้มันสุกพอดีถ้าเราเอาลงไปต้มถ้าเราเอาลงไปต้มเนี่ยมันสิแข็งโพด
กินได้เลย อ๋อ โอ้โอ้
มันสิบ่แซ่บ
โดยโอ้ยท่านผู้ชมนี่แหุละท่านผู้ชมพี่อีบอบ่บอกน้องเมย์กับบ่ฮู้นี่น้องเมย์ก็จุ่มเลยแหละซีนนี่ต้มมากันโดนบ่จักได้หั่น
ต้องแบบ จ่มๆแม่ต้องต้มแบบแป๊บเดียวอ่ะ
แป๊บเดียวเนาะกินได้เลยเนาะ
มันสินุ่มค่ะ
โดย มันบ่ดิบบ่ล่ะ
บอดีบอดีเนี่ยประมาณเนี่ยบอดีซุปค่ะแต่บางที่เขาเอาลงสามแผ่นมันกิน มันต้องแบบสมมติว่ากินแผ่นนี้อีกสองแผ่นเขายังไม่ได้กินแบบเนี้ยมันก็สิแข็ง
อืมอืมอืมโดยต้องเทอละแผ่นเนาะ
มันสิบ่แซ่บเขาสิเอาลง แมนค่ะก็สิแซ่บ
โดย อืมเดี๋ยวผมฮู้อีหล่ะท่านผู้ชม
เทคนิคการกินเนี่ยแต่ว่ากินได้หลายเนี่ยแบบนี้
กินได้หลาย
แมนค่ะ
วิธีกินได้หลาย จ่ายไปแล้วพี่หยิบว่ะเราต้องกินแบบเต็มที่ มื้อนี้ ทำมากินกับพี่อีฟพี่เอ็มน้องเอวาแล้วกันน้องนาแล้วกัน ไอโศกไส้ท่านผู้ชมเนาะคนซื้อบ่ที่เพิ่นส่งความมาให้เราตลอดแหละเนาะ
น่ารักเนาะ
โดย
เจอ FC เนาะ
แม่ทำมากินน้ำกันวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเจอได้ FC เจอได้คนแบบใจดีมาไทยครั้งนี้นะเนาะมีทุกคนทักทายมีทุกคนแบบท่ามีทุกคน แบบได้หักแพงเฮาเนาะมีทุกคนน่าหักท่านผู้ชมภูมิใจหลายเด้อดีใจหลาย ตึกใจหลายเด้อประเทศไทย
ยินดีต้อนรับจ้า
โดย โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ว่ากินอยู่ในอัน อย่าง ซาบูซินะท่านผู้ชมเนาะซาบูซิคนหนึ่ง399 บาทเด้อท่านผู้ชมเด้อนะต่อคนหนึ่งเนาะจะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบ กินแบบได้เต็มที่เลยกินแบบจะจุกขนาดเลยน้องเมย์จะแบบว่าตาตีบเข้าเลยเนาะตอนนี้กินไล่โพนเด้อโอเคสำหรับ EP นี้จบซ้ำนี้ก็ได้ท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปเด้อจะพากันไปวัดก่อนกลับท่านผู้ชมเนาะทางกลับไปปักเสเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพบกัน EP ต่อไปเด้อ